จำไว้นะคะ ฉันน่ะ ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะรออยู่ที่นี่
มนุษย์จักรกล Kikaider ตอนเมืองในสายฝน
จิโร่เหรอคะ จิโร่โดนสงสัยงั้นเหรอคะ
ครับข่าวว่าตำรวจกำลังตามหาตัวชายหนุ่มที่สะพายกีตาร์เพราะคิดว่าเป็นบุคคลสำคัญซึ่งจะเป็นพยานรู้เห็นที่อยู่ใกล้เคียงกับสถานที่เกิดเหตุนะครับ ฮ่าจริงๆแล้วจิโร่คุงก็เกี่ยวข้องจริงๆซะด้วยเซ
พี่จิโร่ไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีสักหน่อยอะ
ให้ผมทราบดีเพราะว่าเขาก็ช่วยชีวิตผมไว้เหมือนกันนะครับแต่ไม่ว่าจะเหตุใดก็ตาม ไม่มีทางคิดได้ว่าเป็นฝีมือของคนธรรมดาขณะที่ความจริงยังเป็นปริศนาแบบนี้ก็ไม่แปลกที่จะกระตุ้นความสนใจของพวกนักข่าวหรอกครับ ฮ่ายกลายเป็นปัญหาซะแล้วสิเนี่ย แต่ว่าที่ผมกำลังกังวลมากกว่าก็คือเรื่องที่ว่าชิโร่คุงเนี่ยที่คุณว่าอาจจะมีพวกที่มีจุดมุ่งหมายอยู่ที่เจมินี่ของเขานะครับ บางทีทำให้ผมคิดว่ามีองค์กรใหญ่อะไรอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ ดรโคเมลจิคุณพ่อคุณน่ะไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเลยละครับ
ค่ะ
อย่างนั้นแหละครับ ถ้างั้นเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเนี่ยคงต้องลองตรวจสอบเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วล่ะครับเอาละวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
ดูกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะ ทำไมถึงไม่สบายใจขนาดนี้นะ ตอนนั้น ทำไมฉันต้องเข้าไปปกป้องจิโร่ด้วยอะ
พี่มิซึโกะ
อ๋อมาซารุ ทำไมเหรอจ๊ะ
พี่ฮะ ไปตามหาพี่จิโร่ด้วยกันเถอะ
มาซารุ
ผมอะอยากเจอพี่จิโร่ครับ อยากเล่านิทานอีก แล้วก็อยากเล่นด้วย พวกเราน่ะเป็นครอบครัวเดียวกันใช่ไหมล่ะ
ใช่จ้ะ พวกเราน่ะไปหาจิโร่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเจอจิโร่แล้วก็ อาจจะรู้ก็ได้ว่าความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไร
อะ
ทำไมผู้คนไม่ยอมปล่อยฉันได้อยู่เงียบๆนะ
เป็นไปไม่ได้สินะ มีธุระอะไรกับฉันเหรอ
ฮะ
ถ้าไม่มีก็ช่วยหลีกทางหน่อยได้ไหม
เอ่อขอโทษนะครับ
รีบกลับบ้านเถอะนะ แถวเนี้ยไม่ใช่ที่ที่คนอย่างเธอควรจะมาหรอก
ผมน่ะไม่มีที่ให้กลับหรอก ผม กลับไปไม่ได้ครับ
งั้นเหรอ เจอเจ้านั่นแล้วเหรอ เมืองนี้เหรอ พอดีเลยเร่งโปรเจกต์ศูนย์หก เอ ให้เร็วขึ้นก็แล้วกัน ไม่มีอะไรสามารถหนีรอดเงื้อมือองค์กรดาร์กของเธอ จงรับรู้ถึงความน่ากลัวนั่นซะเถอะ
เออคุณมิยุกิ
อ้าว ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
ให้ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้เหรอครับ
เปล่าหรอก คนที่เข้ามาในห้องก็ฉันเองด้วยแหละ
ถ้าผมรบกวนแล้วก็จะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
ไม่ได้พูดแบบนั้นสักหน่อย ถ้าอยากจะอยู่ก็อยู่ไปสิ เมื่อไหร่อยากจะกลับก็ได้ตามใจนะ
คุณมิยุกิ ทำไมอนุญาตให้ผมเข้ามาล่ะครับ
ฉันน่ะ บางทีก็อาจจะชอบเก็บของตกตามถนนละมั้ง ก่อนหน้านี้ก็เคยเก็บมาหนหนึ่งแล้ว อยู่ตรงนั้นนะ เขานั่งอยู่ตรงนั้น อดคิดไม่ได้ว่าจะกลับมาไหมนะ ทั้งๆที่คงจะเป็นไปไม่ได้หรอก
คุณจะเป็นคนพิเศษใช่ไหมครับ
อือฮึ
คนคนนั้นอยากให้เขากลับมาใช่ไหมครับ
ก็จริงนะ ถึงจะอยู่ด้วยกันแค่ไม่กี่วัน แต่ก็กลับกลายเป็นว่าลืมเขาไม่ได้ซะแล้ว
ความรักอย่างนั้นเหรอครับ
ช่างถามจริงนะ เรื่องของตัวเองยังไม่เห็นเล่าให้ฟังเลย ไม่เอาเปรียบไปหน่อยเหรอ
ตัวผมเนี่ยไม่มีอะไรเลย เรื่องที่จะเล่า บ้านที่ให้กลับไป หรือคนที่ยืนรออยู่ก็ไม่มี คุณมิยุกิ
ตกใจนะ เธอพูดแบบเดียวกับที่เขาเคยพูดเลยล่ะ แต่ว่านะ อาจจะมีคนที่กำลังรอเธออยู่ก็ได้ แต่เธอไม่ทันได้รู้ตัวละมั้ง
ฮะ
เธอนะ อยากจะกลับไปหาใครไหมล่ะ
รู้แล้ว เอาแล้วไปได้แล้ว เฮ้ย จริงๆเลย แม่นี่ก็ขยับขยายอะไรไม่ได้เลยสิ
ดาร์กจะให้ยืมอำนาจ
ของ professor กิลเหรอ
จะให้แกยืมอำนาจ
แม่ขอบคุณบริษัทผมต้องการเงินทุนก้อนใหญ่กับโครงการนี้
แค่ทำตามคำพูดของ professor กิลก็พอ ถ้าทำแล้วดาร์กจะให้ยืมอำนาจ
ก็เออ ประหลาดไม่เปลี่ยนเลย เอาเร็วๆมัวแต่คิดอยู่นั่นแหละอุ้ย เฮ้ยโทรุ เออ เอ็มมีงานละ
ให้ทำอะไรอ่ะ อืม ไป
เขาเป็นคนที่ไม่เล่าเรื่องของตัวเองสักคำ ทั้งๆที่อยู่นี่ตั้งไม่รู้กี่วันจนแผลหาย แม้แต่ชื่อก็ไม่บอกให้รู้ด้วย
แล้วทำไมยังรักคนแบบนั้นด้วยล่ะครับ
เออนะ เรื่องของหัวใจก็ไม่มีเหตุผลหรอก รู้สึกว่ายังไงก็เป็นอย่างนั้นนะนะ เพียงแต่
ดอกไม้สวยนะ
เออ ดอกไม้นี่ฉันชอบที่สุดเลยล่ะ
สวย เหมือนกับเธอเลยนะ
ขอบคุณ รู้ว่าเขาเป็นคนใจดีนะ ทั้งๆที่จริงเขาอาจจะเป็นคนร้ายก็ได้ แต่ว่าก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน
เชื่ออย่างนั้นสินะครับ
คนเราถ้าไม่เชื่ออะไรสักอย่างก็มีชีวิตอยู่ไม่ได้หรอก เธอก็คงจะมีใช่ไหมล่ะ คนคนนั้นนะ กินอะไรก็ได้ตามสบายเลยนะ ไปละ
เราจะ ชื่ออะไรดีนะ
จริงๆนะดึกดื่นขนาดเนี้ยที่แบบนั้นไม่เหมาะที่จะพาหญิงสาวกับเด็กไปด้วยเลยนะครับเนี่ย
ถ้าพี่จีโร่อยู่นั่นแล้วก็ผมผมก็จะไปด้วย
คือว่าเรื่องนั้นน่ะก็ยังไม่แน่นอนหรอกแค่ได้ข่าวว่าเห็นคนที่คล้ายๆกันเท่านั้นเองอ่ะ
ถึงยังไงก็ต้องไปให้ได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ผมก็บอกแล้วว่าเอาไงเอากันไง
เป็นตัวอย่างที่เหมาะสมที่สุดในการทดสอบอาวุธร้ายแรงชิ้นใหม่ขององค์กรดาร์คของฉัน เป็นชะตากรรมของมันเองที่มาเมืองนี้
เมืองนี้มัน เอ้า
ฟังให้ดีนะ เอานี่ไปติดไว้ตามแต่ละที่ที่มีเครื่องหมายไว้อะนะ
นี่มันอะไรกัน
พวกแกไม่จำเป็นต้องรู้หรอก
พวกข้าคงไม่ซวยไปด้วยหรอกนะ
ได้ค่าจ้างก้อนใหญ่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ ถ้าเสียดายชีวิตตัวเองแล้วก็ อย่าอยู่เมืองนี้ให้นานนักก็จะดี เพราะว่าอีกชั่วโมงหนึ่งจากนี้เมืองนี้ก็จะกลายเป็นเมืองผีไปแล้วล่ะ
มิยุกิ อ๋ออ๋อเสียงขลุ่ยนี่มัน อ๋อได้ยินเสียงนี่ก็แสดงว่า ใกล้ๆเนี่ยเขาจะมีหุ่นยนต์อยู่แล้วสิ เขาไม่รีบไปจากที่นี่แล้วก็ เรา อ๋อ ใครอะ
มิยุกิเหรอ
คุณคงจะเป็น คนที่คุณมิยุกิพูดถึง
ไม่อยู่เหรอ หาสิตอนนี้ซะด้วย
รอเดี๋ยวสิครับ คุณอะ แกเป็นใครอะ
แกน่ะทำไมไม่ฟังคำสั่ง คิดจะทรยศเหรอ
แอบตามมาดูอย่างนั้นเหรอ
ทรยศดาบยกโทษให้ไม่ได้ อย่ามาขวางนะ Kikaider ข้าต้องฆ่าเจ้านี้ให้ได้
นี่เยอะ แล้วครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ปล่อยแผลไว้แบบนั้นล่ะ
ไม่มีเวลาแล้ว
ฮะ
รีบพามิยุกิออกไปจากเมืองนี้ซะ
มีเรื่องอะไรเหรอครับ แล้วก็ที่ว่าทรยศดาร์กด้วยน่ะ
หาสินะ ไม่ใช่เวลามาซักไซอะไรตอนนี้นะ แล้วฉันก็จะหมดแรงอยู่แล้วด้วย โอ้ โอ้ รีบพามิยุกิไปเร็วๆเข้า
เดี๋ยวก่อนครับ คุณมิยุกินะเฝ้ารอแต่คุณมาโดยตลอดนะครับ กลับไปหาเธอหน่อยเถอะครับ
ไม่เกี่ยวกับนายซะหน่อย
ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงมาล่ะครับ ที่จริงคุณก็อยากจะกลับมาใช่ไหมล่ะครับ คุณก็คงจะรักคุณมิยุกิใช่ไหมครับ แล้วถ้าอย่างนั้นทำไมถึงไม่กลับมาล่ะครับ
ฉันจะมีหน้าไปพบเธอได้ยังไง ฉันมันเป็นคนชั้นต่ำขอแค่ได้เงินไม่ว่างานสกปรกแบบไหนก็ทำได้ อย่างเช่นการทำลายเมืองนี้ก็เหมือนกัน
ฮะ
นี่ไง ต้องไปติดตั้งมาให้ครอบคลุมพื้นที่เมืองนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเหตุผลอะไร แต่ถ้ามันเริ่มทำงานแล้วก็คนเมืองนี้ทุกคนไม่มีใครรอดแน่
เป็นคำสั่งของดาร์กเหรอครับ
เคยได้ยินว่า คนที่บงการจะเรียกชื่อองค์กรว่าดาร์กนะ ส่วนคนที่เสนองานให้พวกฉันรู้สึกว่าจะเป็นพวกนายหน้าที่ดินที่กว้างขวางซะด้วย คนที่เปลี่ยนใจไปเป็นศัตรูของดาร์ก ไม่มีใครรอดแม้สักคนเดียว
แล้วจะทำไงต่อไปล่ะครับ
ก็หนีนะสิ ฉันเองนะก็ยังไม่อยากตายแล้วนะ
แล้วจะปล่อยมือนี้ไว้แบบนี้เหรอครับ
ไม่เกี่ยวกับฉันเนี่ย ไม่ว่าใครจะเป็นหรือจะตายนะ
ถ้าอย่างนั้นทำไมมาบอกให้คุณมิยุกิรู้ล่ะครับ คุณไม่ใช่คนแบบที่ละทิ้งเมืองที่คุณมิยุกิอาศัยอยู่หรอก
อย่าพูดเหมือนทำไปรู้ดีหน่อยเลยนะฮะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหน คุณมิยุกิก็บอกจะรอคุณเสมอ ความรัก คงจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นละมั้งครับ
โดนเด็กอย่างแกอบรมซะแล้ว รู้สึกจะหมดแรงจริงๆแล้ว
ฮะ
ฉันรู้ว่ามันถูกติดไว้ที่ไหนบ้างอะนะ คงเพราะติดหนี้เมืองนี้กับมิยุกิละมั้งนะ
ผมก็จะช่วยด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ ผมจะถ่วงเวลาเจ้าหนี้ให้เอง
แต่ว่า
เร็วเข้า
ฮะ
ไม่มีทาง ทำไม ทำไมดัก Professor กิลอะต้องทำแบบนี้ด้วย
ไม่รู้เหตุผลหรอกพวกข้าแค่รับคำสั่ง Professor กิลเท่านั้นแกไม่ฟังคำสั่งแสดงว่าแกเสียไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่มีประโยชน์มนุษย์ก็ไม่มีประโยชน์สำหรับดาร์กต้องทำลาย
ถึงจะไม่มีประโยชน์สำหรับดาร์ก แต่มนุษย์ก็ให้ความสำคัญกับใครบางคนที่มีคนรอเขาอยู่อ่ะ
แต่มันไม่มีประโยชน์
อาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่า ฉันก็มีคนที่อยากเจอ
โอ้ฮะ เฮ้ยนั่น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 อะไรอ่ะ อ้าวคุณมิสโกะ
มิซึโกะ
แต่มันเสียไปแล้วของที่ไม่มีประโยชน์ต้องโดนทำลาย
จริงอยู่ที่ฉันยังไม่สมบูรณ์ มีรูปร่างที่น่าเกลียด แต่อย่างไรก็ตาม ฉันยังอยากเจอคุณมิสโกะ นี่อันสุดท้ายแล้ว
ไม่น่าเชื่อที่เราทำอย่างนี้ได้เหมือนกัน คิดอยู่แล้วไปไม่รอดจริงๆด้วยสิ
คุณมิยุกิกำลังรออยู่ บอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไม
กลับมาแล้ว งั้นเหรอ กลับไปแล้วสินะ ถ้าเจอเขาที่ไหนก็ช่วยบอกเขาทีนะ ฉันนะ ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะรอเขาอยู่ที่นี่